สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียครับเจอกันในวันพุธที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะก็วันนี้ข่าวเพียบเลยนะครับมีอัปเดตเกี่ยวกับอเล็กซานเดอร์อีซักศูนย์หน้าจากนิวคาสเซิลด้วยนะตอนนี้เนี่ยเบื้องหลังครับสื่อบอกว่าบาร์ซ่าก็กำลังทำการบ้านนะเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ของดีลนี้อยู่นะหลังจากที่มีรายงานออกไปเนี่ยโอ้โหคอมเมนต์จากแฟนๆเห็นพ้องตรงกันบอกว่านี่แหละน่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่จะสามารถมาแทนทางโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาฟังข่าวนี้กันนะแล้วก็สัญญาฉบับใหม่ของเลวานด้วยนะก็ได้มีการ activate นะครับต่ออัตโนมัติออกไปเพิ่มเติมอีกหนึ่งปีแล้วนะข่าวลือเชื่อมโยงอเลฮันโดบัลเด้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีที่มาที่ไปยังไงนะครับแล้วก็เรื่องของวิกตอร์โรเก้นะทางทีมจากบราซิลเนี่ยเขาก็ยังคงมีความต้องการอยากจะได้ตัวไปร่วมทีมอยู่นะแล้วก็วันนี้มีบทสัมภาษณ์เพิ่มเติมของเปรดี้มาฝากนักเตะที่ตอนนี้นั่งนะเข้าไปนั่งอยู่ในใจของแฟนๆบาร์ซ่าหลายต่อหลายคนแล้วนะครับครบถ้วนเหมือนเดิมครับวันนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะใครยังไม่ได้กด sub กดได้แล้วก็ใครอยากจะสมัครเป็นสมาชิกของช่องเริ่มต้นเดือนละ สามสิบห้า บาทก็กดได้นะครับลิงก์เนี่ยอยู่ที่ด้านล่างขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับ Diva Plus ครับออกแบบโปรแกรมทัวร์ดูบอลยุโรปได้ตามงบเลยนะใครสนใจไปดูบาร์ซ่าเริ่มต้นเพียง สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทราคายังไม่รวมตั๋วเครื่องบินนะครับได้ตั๋วดูบอลโรงแรมที่พัก Airport Hotel บริการรถรับส่งครบวงจรไกด์นำเที่ยวนะแล้วก็ ดูแลอย่างดีเลยใครสนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมครับโทรเลย ศูนย์ หก ห้า สี่ ห้า เก้า ห้า ห้า หก ห้า แล้วก็ใครที่สนใจอะไหล่แต่งมอเตอร์ไซค์กับ เอ็น ที ยี่สิบเก้า Racing Shop ครับร้านขายอะไหล่แต่งมีให้เลือกหลากหลายแบบปลอกแฮนด์ปั๊มเบรกกระจกและอื่นๆอีกมากมายของดีมีคุณภาพไม่แพงแล้วก็ไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ้าของร้านก็เป็นแฟนบาร์ซ่านี่แหละนะครับใครที่ชื่นชอบในการแต่งมอเตอร์ไซค์สั่งซื้อกันได้ที่ Shopee ที่ Lazada แล้วก็มีแจ้งโค้ดด้วยบอกว่ามาจากผมเนี่ยรับส่วนลดไปเลย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาสินค้าใครที่มองหาประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันรถยนต์ประกันบำนาญนะครับติดต่อคุณแมนนักกฎหมายขายประกันได้เลยนะประกันสุขภาพเนี่ยขอแนะนำจาก เอ ไอ เอ ครับประกันเหมาจ่าย ห้า ล้านบาทครับซื้อวันนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นสองต่อต่อที่หนึ่งผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และต่อที่สองรับบัตรกำนัลแก๊ป หนึ่งพัน บาทเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับซื้อประกันกับคุณแมนเนี่ยปรึกษาด้านกฎหมายได้ด้วยโอ้โหคุ้มมากๆก็ฝากเพื่อนๆนะพ่อแม่พี่น้องของใครเนี่ยอยากจะซื้อประกันติดต่อคุณแมนสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับ เรื่องแรกครับผมก็หน้าหนึ่งของมุนโดเดปอร์ติโบในวันนี้ครับก็เป็นเรื่องราวการต่อสัญญาของเลวานดอฟสกี้นะเคยนำเสนอไปแล้ว เงื่อนไขคือถ้าเกิดเลวานนะลงเล่น เกิน สี่สิบห้า นาทีของ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในจำนวนเกมทั้งหมดฤดูกาลนี้การต่อสัญญาอัตโนมัติเนี่ยมันจะถูกบังคับใช้ออปชั่นบวกเพิ่มอีกหนึ่งปีทันที เลวานเนี่ยมีสัญญากับบาร์ซ่าถึงปี สองพันยี่สิบหก เท่ากับว่าในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ยสัญญาเขาจะเหลือปีสุดท้าย แต่ว่าพอไอตัวออปชั่นนี้มันถูกใช้งานครับเขาจะมีสัญญาเพิ่มเป็นจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถามในมุมมองผมนะคิดว่าเลวานจะอยู่กับทีมไปจนครบ นะจนแบบหมดสัญญาแล้วก็แยกย้ายกันแบบฟรีเอเย่นต์เลยหรือเปล่าผมยังไม่ได้มองแบบนั้นเพราะผมรู้สึกว่าบาร์ซ่านะมีการติ่งไอออปชั่นอันนี้เนี่ยเพื่อคงมูลค่ารักษาราคาในตัวของเลวานดีกว่าเสียฟรีนะครับสโมสรเนี่ยเชื่อว่าเลวานยังคงเล่นในระดับสูงต่อไปได้อีกอย่างน้อยๆเนี่ยปีหนึ่งนะก็คือในซีซั่นหน้าเนี่ยน่าจะยังได้อยู่กับทีมต่อไปแต่ว่าในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบหก โอกาสที่เลวานจะย้ายออกเนี่ยมันก็มีค่อนข้างสูงนะครับคือถ้าจนถึงตอนนั้น เลวานอายุ สามสิบเจ็ด ย่าง สามสิบแปด ยังมีสัญญาอยู่ปีหนึ่งผมว่าอย่างขี้หมูขี้หมาค่าตัว สิบถึงสิบห้า ล้านยูโรอ่ะมันยังพอขายได้นะก็ดีกว่าไปเสียฟรีๆ ตอนนี้เนี่ยบาร์ซ่าก็กำลังมองหากองหน้าคนใหม่เข้ามาทดแทนแล้วนะครับในตัวของเลวานนะก็ปีนี้เป็นปีที่สามของเขากับบาร์ซ่าผลงานเนี่ยก็เรียกได้ว่ายังคงอยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจนะะถ้าเปรียบเทียบกันในแง่ของเรื่องอายุนะเรื่องของการดูแลสภาพร่างกายต่างๆเนี่ยเลวานยังถือว่าเป็นหนึ่งในศูนย์หน้าที่ฝากความหวังเอาไว้ได้แต่ผมเคยพูดเน้นย้ำไปหลายรอบแล้วนะครับคือการใช้งานเลวานในช่วงวัย สามสิบหก สามสิบเจ็ด เนี่ยมันไม่ควรจะเป็นการตะบี้ตะบันนะแบบส่งลงสนามทุกนัดต้องเป็นตัวจริงตลอดพอมาในปีนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นอย่างหนึ่งนะครับว่าฟลิกไม่ฝืนสังขารของเลวานแล้วนะมีการโดน drop เป็นสำรองบ้างในบางเกมหรือถ้าเกิดลงเป็นตัวจริงผ่านไปสัก หกสิบเจ็ดสิบ นาทีเนี่ยมีการเปลี่ยนออกคือถ้าเป็นเมื่อก่อนโอ้โหเลวานคงได้เล่นแบบ เก้าสิบ นาทีทุกๆนัดนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับปีแรกที่ได้แชมป์ลาลีกายิงไป สามสิบสาม ประตู นะทุกรายการปีที่ผ่านมาปีที่แล้ว ไม่มีแชมป์ติดมือยิงไป ยี่สิบหก ประตูและก็มาในปีนี้เนี่ยยิงไปแล้ว สามสิบเอ็ด ประตูโหแต่ว่าฤดูกาลยังเหลืออีกยาวไกลเลยนะเผลอๆเนี่ยไม่แน่อาจจะไปแตะถึงหลัก สี่สิบ ลูกได้เลย นะครับก็ ค่าเฉลี่ยในการยิงประตูเนี่ยดีขึ้นด้วยในปีนี้นะแต่ว่ามันก็ยังไม่ยังไม่จบฤดูกาลนะครับปีแรกเนี่ย ค่าเฉลี่ยในการยิงของเลวานอยู่ที่ทุกๆหนึ่งร้อยยี่สิบนาทียิงได้หนึ่งลูกปีก่อนทุกๆหนึ่งร้อยสี่สิบหกนาทียิงได้หนึ่งลูกแต่พอในปีนี้เนี่ยทุกๆแปดสิบห้านาที ยิงได้หนึ่งลูก นะครับก็อย่างที่บอกนะเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องรู้สึกกังวลขนาดนั้นเพราะ มันต้องมองหาตัวแทนในระยะยาวของเลวานอยู่แล้วนะครับข่าวเกี่ยวกับอเล็กซานเดอร์อีซักนะใครยังไม่ได้ฟังคลิปเมื่อวานนี้ลองไปย้อนฟังดูก่อนนะสื่อที่เล่นข่าวแรกเนี่ยมันคือฟุตบอลสามหกห้านะอาจจะต้องกรองนะครับเป็นสื่อแบบสาย gossip ยังมีความน่าเชื่อถือต่ำอยู่แต่ว่าสื่อสเปนบางเจ้าก็เริ่มเอาไปรายงานแล้วนะอย่างเช่น สื่อนี้นะครับกิกันเตสนะของทางเคราร์ดโรเมโรนะเขาก็บอกว่าในเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยบาร์ซ่าเริ่มทำการศึกษา ความเป็นไปได้ครับในการเซ็นสัญญากับอีซักต้องบอกแบบนี้นะว่ากองหน้าที่เป็นตัวเลือก ของบาร์ซ่ามันไม่ได้มีแค่อีซักคนเดียวเออร์ลิง เบราท์ฮาลันก็ยังอยู่ในรายชื่อแต่มันยากแหละเพราะว่าฮาลันเขาเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนซิตี้นะยาวเลยแล้วก็วิกตอร์โยเกเลสที่หลายคนถามกันเข้ามานะครับผมก็เห็นสื่อนะบอกว่าบาร์ซ่ายังไม่ได้ตัดชื่อใครออกไปเลยนะครับก็เดี๋ยวต้องมีการประเมินว่าดีลไหนที่มันมีความเป็นไปได้มันมีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นมากที่สุดนะทั้งในแง่ของเรื่องของค่าตัวเรื่องความเหมาะสมเรื่องของสไตล์เรื่องของแนวทางวิธีการเล่นต่างๆนะมันต้องเอาทุกๆปัจจัยเนี่ยมาประเมิน นะครับก็ในรายของอีซัก ถ้าเราอ้างอิง detail จากฟุตบอลสามหกห้าอันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมจากของเมื่อวานนี้นะครับเขาบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยหวังจะใช้ผู้เล่นในทีมสองคนครับ swap หรือเอาไปแนบนะสลับขั้วให้กับนิวคาสเซิลเนี่ยพิจารณาด้วยคือหลักๆเนี่ยค่าตัวของอีซักมันค่อนข้างสูงบาร์ซ่าก็เลยอาจจะใช้นักเตะที่มีเนี่ยแนบเข้าไปเพื่อให้ค่าตัวเนี่ยมันถูกลงมานะครับตามข่าวบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยนะอยากได้ราฟินญามากๆคือถ้าสมมุติ บาร์ซ่าบอกว่า เอาราฟินญาแนบเข้าไปในดีลเนี่ยโอ้โหนิวคาสเซิลแบบละลิกละลีเลยนะคือเขาเอาแน่นอนเขาเปิดโต๊ะเจรจากับบาร์ซ่าแน่ๆแต่ด้วยฟอร์มการเล่นของราฟินญาเองณเวลานี้มันก็เป็นเรื่องยากนะครับที่บาร์ซ่าแบบจะยอมปล่อยตัวออกไปนะมันก็มีข่าวเรื่องที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะเอาราฟินญาแนบเข้าไปผมมองว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นนะทีนี้มันเหลือใครบ้าง นะครับตามที่สื่อบอกนะหลักๆเนี่ยมันก็จะมีสองคนหนึ่งอันซูฟาติครับ และก็สองคือเฟรันตอเลสเนี่ยบาร์ซ่าอาจจะเสนอสองคนนี้ให้นิวคาสเซิลเลือกครับว่าคุณอยากได้ใครในเคสของเฟรัน นิวคาสเซิลเนี่ยเคยติดต่อมาหาบาร์ซ่าอยากจะได้ตัวตั้งแต่เมื่อตอนซัมเมอร์ของปีที่แล้วนะแต่ว่าตัวของเฟรันเนี่ยเขาทำการปฏิเสธเขาไม่มีความคิดที่จะย้ายทีมแต่ทีเนี้ยเราต้องมารอดูนะครับช่วงซัมเมอร์สถานการณ์จะเปลี่ยนหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเฟรันยังคงยึดจุดยืนเดิมว่าผมไม่ย้ายผมไม่ไปผมจะอยู่กับบาร์ซ่ามันก็ต้องตัดไปนะคือบาร์ซ่าก็ไปบีบบังคับเขาไม่ได้ก็ต้องไปรอดูว่าฟาติเนี่ยจะเอาไหมแต่คือถ้าผมเป็นนิวคาสเซิลนะ เฟรันนะผมอาจจะเอา นะเพราะว่าเรายังพอเห็นว่าเล่นได้แต่ฟาติเนี่ย ผมไม่เอา นะคือเอามาก็ต้องแบกรับความเสี่ยงนะครับว่าจะสามารถลงสนามให้กับทีมได้หรือไม่นะนี่คือสิ่งที่สื่อบอกเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยก็ดำเนินการอยู่นะแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่ามันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างด้วยนะถามว่ามีเงินไหมก็ ต้องทำการขายนักเตะนะครับเมื่อวานนี้ผมพูดชื่อของคริสเซนเซ่นนะเอ่อเฟรันตอเลสนะแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เราอย่าลืมว่าบาร์ซ่าน่าจะได้เงินกลับมาเพราะดูทรงแล้วเนี่ยคงไม่ได้ไปต่อครับนั่นก็คือวิกตอร์โรเก้เมื่อวาน มีรายงานจากเอ่อ ยู โอ แอล Esporte ที่เป็นสื่อบราซิลนะครับบอกว่าพอเมลัสเนี่ยหวังจะเซ็นกับโรเก้ในตลาดหน้าหนาวนะคือ ของฝั่งบราซิลเนี่ยเขายังไม่ปิดตลาดนะครับซื้อนักเตะได้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ โอ้โหนานมากตลาดแบบเปิดนานมากนะเขายังเซ็นกับโรเก้ได้อยู่แต่พอหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยมันก็มีสื่อสเปนออกมาปฏิเสธบอกว่าทางเรอัลเบติสนะแม้ว่าเขาไม่ได้มีความตั้งใจที่จะเก็บเอาโรเก้เอาไว้กับทีมต่อในฤดูกาลหน้าแต่เขาก็จะไม่ยอมเสียโรเก้ออกไปในช่วงกลางซีซั่นแบบนี้นะครับคือจะเก็บเอาไว้ใช้งานน่ะอย่างน้อยๆนะให้มันจบฤดูกาลนี้ไปก่อนแล้วถึงจะปล่อยตัวกลับคืนสู่บาร์ซ่าแล้วหลังจากนั้นบาร์ซ่าจะไปขายให้ใครหรือจะไปปล่อยยืมตัวให้กับทีมไหนเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของบาร์ซ่าแล้วนะครับก็ พาเมลัสจะกลับมาไล่ล่าตัวโรเก้อีกครั้งหนึ่งนะในช่วงซัมเมอร์ของปีปีนี้ สองพันยี่สิบห้า บาร์ซ่าก็ตั้งค่าตัวเอาไว้นะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านยูโร ก็คืออยากจะขอเอา เงินลงทุนเนี่ยกลับมาหน่อยนะ จะได้ไม่ขาดทุนในดีลนี้ คือถ้าขายได้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เนี่ย มันก็ถือว่าเจ้าเจ้ากันไปนะ มันก็เท่ากับราคาที่บาร์ซ่าซื้อมาจากแอตเลติโกมิเนโรนั่นเอง นะครับ ก็ ผมเนี่ยได้มีโอกาสไป ดูเบติสมาบ้างนะ ฟอร์มของโรเก้ คือก็ไม่ได้ถึงขนาดแย่จนน่าเกลียด แต่ผมว่าบาร์ซ่าคงมองแล้วด้วย นะสิ่งแวดล้อมในตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับการเอากองหน้าที่ต้องมาปั้น ถ้าเกิดว่าคุณจะหาตัวแทนเลวาน มันต้องเป็นคนที่มาแล้วมั่นใจได้ว่าเป็นตัวจริงนะสามารถแบกทีม สามารถรับ ความกดดัน นะจากแฟนบอลได้ แล้วโรเก้มันก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ นะการขายทิ้งเนี่ยมันก็ดูน่าจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุดแล้ว นะครับ อ่ะนี่คือพวกบรรดาดีลขาออก ทีนี้มันมีข่าวลือเพิ่มเติมด้วยนะผมว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะได้เห็นข่าวนี้นะครับ คือมันเป็นการรายงานจากทาง สื่อเจ้าเล็กๆอ่ะ นะเอลนาซิอองนาวอ่ะนึกออกแล้วนะชื่อติดอยู่ที่ปากบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ตั้งใจที่จะเซ็นสัญญากับอเลฮันโด บัลเดในช่วงซัมเมอร์นะโดยหวังจะยื่นข้อเสนอเป็นจำนวนเงิน สามสิบสาม ล้านปอนด์หรือว่าถ้าตีเป็นเงินยูโรเนี่ยก็ประมาณ สี่สิบ ล้านยูโร นะข่าวนี้มีสื่อออกมาปัดแล้วนะครับ อย่าง Give Me Sport นะของผู้สื่อข่าวดีนโจนส์เขาบอกว่าแมนยูไม่ได้มองบัลเด้เนี่ยเป็น priority เป็นเป้าหมายหลักของทีม คือผมมาอ่านข่าวแล้ว ผมก็ว่ามันไม่ค่อย make sense แมนยูเพิ่งเซ็นกับดอกูไป นะที่เป็นแบ็กซ้ายเหมือนกัน แล้วคุณจะมาเอาบัลเด้อีกเนี่ย ผมว่ามัน คือบางทีมึงเขียนข่าวเนี่ย มึงก็ไม่ดูแบบตามหลักความเป็นจริงเลยนะครับ ใครเห็นข่าวนี้ปัดไปเลยนะ แล้วก็ทางบาร์ซ่าเองก็ไม่มีความคิดที่จะขายบัลเด้อยู่แล้วด้วยนะครับ ตัวนักเตะเขาก็เคยพูดเอาไว้ว่าถ้าเป็นไปได้เขาอยากจะอยู่กับบาร์ซ่าไปจนแขวนสตั๊ดเลยด้วยซ้ำ นะก็สบายใจกับข่าวนี้ได้ ทีนี้อีกข่าวหนึ่งนะ อันนี้เป็นข่าวขาเข้า ผมเห็นแล้วฟุตบอล สามหกห้า บอกว่าเฟอร์กิลฟานไดต้องการเล่นให้กับบาร์ซ่า ถ้าเกิดไม่สามารถต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลได้ พอเห็นข่าวนี้แล้วผมเกาหัวแกกๆเลยนะ คือบาร์ซ่าไม่เคยมีข่าวกับฟานไดมาก่อนนะครับ แล้วเนี่ยมันเป็นสื่อเดียวกับที่รายงานเรื่องอีซักอะสรุปกูจะเชื่อมึงดีไหมเนี่ย นะครับ ข่าวนี้เป็นข่าวลือแน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ นะ พอเห็นข่าวคุณกดเข้าไป เนี่ยครับที่หน้าเว็บไซต์ ปรากฏว่าเขาลบข่าวนี้ออกไปจากเว็บแล้ว ก็ไม่รู้ว่าโดนถล่มโดนโจมตีหรือโดนอะไรต่างๆนานานะทำให้พวกเขาตัดสินใจลบข่าวนี้ออกไป แต่ว่าใน X เนี่ยมันยังคงมีอยู่ นะอันนี้พูดเผื่อแฟนๆ เพื่อนๆ ไปเจอในเว็บอื่นๆเนี่ยก็จะได้รู้ตรงกันนะครับว่าข่าวนี้เนี่ยไม่มีมูลความจริงเลยแม้แต่นิดเดียว นะครับ มาดูบทสัมภาษณ์ของเปดรี้กันหน่อยอ่านะก็เมื่อ เมื่อวานหรือเมื่อวันก่อนวะ ก็มีหยิบยกมาพูดถึงแล้วแต่ว่าวันนี้มีเพิ่มเติมนะครับเรื่องแรกนะตำแหน่งการเล่นในสนามคือตอนนี้เราเห็นว่าเปดรี้คือมันเหมือนไม่มีตำแหน่งตายตัวนะครับเล่นเป็นมิดฟิลด์แบบตัว free role อ่ะเดี๋ยวก็ยืนเป็นเบอร์หกเดี๋ยวก็ยืนเป็นเบอร์แปดเดี๋ยวก็ขยับขึ้นมาเป็นเบอร์สิบนะเล่นได้หลากหลายมากๆเปดรี้บอกว่าตำแหน่งของผมในสนามเนี่ยจะเน้นไปที่การสร้างสรรค์เกมรุกมากกว่าการจบสกอร์เป้าหมายของผมคือการจ่ายบอลแล้วก็สร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมผมเนี่ยสนุกกับตำแหน่งนี้เพราะว่าผมได้สัมผัสบอลเยอะแล้วก็ได้อยู่ตรงกลางสนามด้วยผมรู้สึกสบายใจแล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการ ในตำแหน่งของการเล่นเกมรับเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วย เปดรี้บอกว่าการพูดคุยกับฟลิกครั้งแรกเนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเพราะว่าผมยังไม่ค่อยเข้าใจภาษาอังกฤษแต่ตอนนี้เนี่ยเราเข้าขากันได้ดีฟลิกบอกกับผมว่าเขาต้องการอะไรจากตัวผมผมรู้ว่าผมต้องทำงานอย่างหนักเพื่อให้ไปถึงระดับนั้นได้ ผมเนี่ยทำหลายสิ่งหลายอย่างโดยเฉพาะการรักษาความฟิตของตัวเองผมต้องฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องถ้าเกิดว่าผมหยุดเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องยากที่ผมจะกลับมาฟิตนะผมแฮปปี้กับการได้ลงสนามแบบนี้ผมไม่ได้รู้สึกเหนื่อยไม่ได้รู้สึกเหนื่อยล้าใดๆปริมาณการฝึกซ้อมเนี่ยเท่าเดิมแต่การป้องกันอาการบาดเจ็บเนี่ยมันมาจากวิธีการที่ผมเลือกใช้นะผมกับทีมสตาฟทีมนักกายภาพเนี่ยได้ออกแบบวิธีการซ้อมใหม่ ที่มันมีความเหมาะสมกับสภาพร่างกายของผมเนี่ยมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เปดรี้บอกว่าตอนนี้ขุมกำลังของเราเนี่ย ไม่มีผู้เล่นดาวรุ่งแต่ว่าทุกคนต่างก็มีประสบการณ์สูงผมไม่กลัวที่จะต้องรับบทบาทเป็นผู้นำผมชอบนะผมเนี่ยอยากจะช่วยให้บาร์ซ่าคว้าแชมป์ให้ได้ในทีมจุดเด่นหลักๆเลยคือเรื่องของความสามัคคี เราอาจจะดูเก้ๆกังๆนิดหน่อยในห้องแต่งตัวนะแต่เราเนี่ยมักจะหัวเราะหยอกล้อกันอยู่เสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อผู้เล่นหลายคนที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเราเนี่ยหัวเราะกันเยอะมากๆแล้วก็มีความสัมสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ในทีมด้วยนะอย่างที่เราเห็นมันปรากฏออกมาในสนามเช่นกัน นักเตะคนหนึ่งที่เปรดี้ชื่นชมเป็นพิเศษครับก็คือราฟินญาเปรดี้บอกว่าราฟินญาเนี่ยโอ้โหสมควรได้รับเครดิตในทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำให้กับบาร์ซ่าฤดูกาลนี้เขาผ่านช่วงเวลาที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ไม่มีอะไรที่เป็นไปตามที่คาดหวัง แต่ราฟินญาก็ยังทำงานหนักอยู่เสมอเพื่อพัฒนาตัวเองเขาทุ่มเทอย่างสุดความสามารถและตอนนี้เนี่ยเขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมผมดีใจกับเขามากจริงๆนะคืออย่าว่าแต่เปรดี้เลยผมว่าแฟนๆบาร์ซ่าก็รู้สึกภูมิใจในในตัวของราฟินญาเช่นกันคำถามสุดท้าย นะครับพิธีกรถามว่าถ้าเกิดเฟรันตอเรสนะเป็น the shark หรือว่าเป็นฉลามเนี่ย คุณเป็นอะไรเปรดี้บอกว่าอืม ผมน่าจะเป็นปลาซาดีนนะครับ <laughs> อะไรวะ ปลาซาดีน ปลากระป๋องเหรอ <laughs> นะครับนี่คือเปรดี้น่ารักนะผมชอบแปลบทสัมภาษณ์เปรดี้มากคือเป็นคนที่แบบ พูดอะไรก็ให้เกียรติคนอื่นเสมอแม้ว่าจะพูดถึงคู่แข่งด้วยซ้ำไป นะครับ ในเกมกับเซบีย่าทำไมเฟรันถึงไม่ถูกเปลี่ยนลงสนาม เป็นตัวสำรองนะก็มาก้าเนี่ยบอกว่ามีอาการบาดเจ็บระหว่างการฝึกซ้อมเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่น่ากังวลอะไรในเกมสุดสัปดาห์นี้เฟรันก็น่าจะกลับมามีชื่อลงสนามได้ตามปกติ นะ อ่าแล้วก็ปิดท้ายครับนี่คือภาพล่าสุดนะของสนาม New Spotify คัมนูอ่าเราจะเห็นว่าก็เริ่มแบบเป็นรูปเป็นร่างเริ่มขึ้นโครงเหล็กรอบๆแล้วนะ ยังเหลือรายละเอียดที่ต้องเก็บอีกอู่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด นะครับนะนี่คือภาพภายใน นะเหลือทาสีเหลือโอ้โหตกแต่งฉาบปงฉาบปูนเพียบเลย นะก็ตามกำหนดครับ สิบสัปดาห์แต่ผมว่าไม่ทันนะ วางเดิมพันกับผมได้เลย ไอ้ที่บอกว่ากลางเดือนเมษายนเนี่ยเผลอๆต้องเลื่อนไปอีกเชื่อผม อ่ะนี่คือข่าวสารนะครับที่เก็บมาฝากกันใครอยากจะอัปเดตข่าวเพิ่มเติมนะหรือว่าอยากจะดูไฮไลท์นี่นะเมื่อคืนนี้ โอ้โหเรอัลมาดริดกับแมนซิตี้นี่คือผมดูจบแค่ครึ่งแรกนะดูต่อไม่ไหวง่วงมาก ก็เลยนอนนะครับคือตอนนั้นเนี่ยซิตี้ทำได้ดีกว่าสกอร์นำอยู่แต่นี่แหละครับคือความเป็นเรอัลมาดริดนะเขาพร้อมที่จะ พลิกสถานการณ์กลับคืนมาได้ทุกเมื่อนะจบเกมมาดริดชนะ สามสอง สุดยอดนะก็กุมความได้เปรียบครับเดี๋ยวต้องกลับไปเล่นเลกที่สอง นะสัปดาห์หน้าก็กลับไปเยือนที่ซานติโกเบนาเบลเป็นงานยากของซิตี้แหละนะก็เรียนเชิญครับเว็บไซต์ ล็อกสกอร์ ดอท คอม นะครับข่าวสารปรีวิวฟันธงกิจกรรมนะเรามาร่วมทายผลฟุตบอลกันหน่อยเขาก็จะมีเก็บสะสมคะแนนในทุกๆสัปดาห์ทุกๆเดือนนะครับเพื่อลุ้นรับของรางวัลนี่นะผมก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอก นะครับอ่ะเรามาทายคืนนี้เอา ยู ซี แอล แล้วกันนะครับเลือกคู่ที่เรามั่นใจที่สุด เอซีมิลานนะผมว่าน่าจะชนะ เฟยนูร์ดได้เลือก เอซีมิลานนี่ นะครับเลือกลิเวอร์พูลด้วยอีกคู่หนึ่งนี่ อ่ะก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับเข้ามาร่วมสนุกกันได้กับ ล็อกสกอร์ ดอท คอม ลิงก์ทั้งหมด แปะอยู่ด้านล่างแล้วในช่อง description นะหาสปอนเซอร์เจ้าไหนกดที่ลิงก์เลื่อนลงมาได้เลยนะครับฝากเพื่อนๆด้วยนะอ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ